ให้สอบผ่านทั้งแปดสภาเอ้ยอาจารย์
ขอให้สอบสภา
ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันรับแถบ วันนี้พี่รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับแถบในวันนี้
ตื่นเต้นแล้วก็ภาคภูมิใจมากค่ะ
มีเบรก
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจมากค่ะที่มีวันนี้เพราะว่าพวกเราอดทนกันมา สี่ ปีค่ะ
พวกเราสู้กันมา
ฝ่าฟันกันมาเยอะเหมือนกันค่ะ
ค่ะ พวกหนูอะค่ะก็เป็นตัวแทนของรุ่นน้องนะคะ ก็อยากจะอวยพรให้พี่ประสบผลสำเร็จนะคะ ก็เป็นก้าวแรกของการทำงาน ก็ขอให้สอบผ่านแปดวิชาสภาการพยาบาลเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษานะคะ รุ่นที่ แปด พยาบาลศาสตร์บัณฑิตของคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะคะ อาจารย์ก็อยากจะขอให้นักศึกษาที่จบ เอ่อออกไปสู่โลกภายนอกที่ ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ แล้วก็มีความสง่างามเนาะแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยขอให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยมีการ พัฒนาตนเองแล้วก็เรียนรู้อยู่สม่ำเสมอไปเรื่อยๆนะคะ ฝากขอให้ทุกคนประสบแต่โชคดีแล้วก็ความเจริญค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อาจารย์นีนะคะ ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาทุกๆคนเลยนะคะ ที่ได้เข้าร่วมพิธีรับแถบนะคะ แล้วก็เข็มวิทยาฐานะนะคะ ยินดีกับนักศึกษาทุกๆคนค่ะ ขอให้ใช้ชีวิตนะคะ อย่างมีความสุข อย่างมีสติ แล้วก็ใช้ความรู้เชิงวิชาชีพของเราไปดูแลนะคะให้บริการกับประชาชนของเราให้มีความสุขทุกคน แล้วก็ขอให้นักศึกษาทุกคนมีความสุข รักในวิชาชีพมากๆนะคะ
ครูขอแสดงความยินดีกับลูกศิษย์ทุกคนด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จทั้งในหน้าที่การงานและก็ชีวิตส่วนตัวค่ะ โชคดีค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับ ผู้สำเร็จทุกท่านนะคะ ขอให้หนูสามารถที่จะสอบผ่านทุกวิชา แล้วก็ได้ทำงานในโรงพยาบาลพบความก้าวหน้าตามที่หนูตั้งใจไว้ สวัสดีค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ก้าวสู่ความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งแล้ว ขอให้พี่ปีสี่ทุกคนนะคะ สอบผ่านสภาทั้ง แปด วิชาเลยนะคะ สอบผ่านในรวดเดียวเลย
ค่ะ นี่ก็เข้าสู่ขั้นหนึ่งของการทำงานแล้วนะคะ ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ เจอสังคมดีๆ เจออ่าที่ทำงานดีๆ ที่ตัวเองใฝ่ฝันค่ะ
ขอให้สอบสภาการพยาบาลผ่านทั้ง แปด วิชานะคะ